สวัสดีค่ะ พวกเราจะนำเสนอ Sky Forest ดาดฟ้าสีเขียว ซึ่งเป็นโครงการที่คิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ป่าไม้ภายในประเทศไทย ซึ่งมีปัญหามาจากการลดลงของพื้นที่ป่าไม้ เกิดจากการตัดไม้ การเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูก การขยายตัวของเมืองค่ะ ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบอย่างยิ่งต่อสภาพบรรยากาศของโลกค่ะ
สำหรับความเป็นมาของโครงการนะครับ ก็เนื่องจากในกรุงเทพเนี่ยมีปัญหาในด้านของความร้อน แล้วก็ปัญหาของเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็ปัญหาเรื่องพื้นที่สีเขียวที่มีน้อยมากๆโดยพวกปัญหาพวกนี้เนี่ยเราก็มีแนวคิดว่าเราควรที่จะต้องมีพื้นที่ที่เป็นสีเขียวมากขึ้น โดยเราก็มีแนวคิดได้มาจากโครงการโครงการหนึ่งก็คือ Green Roof ซึ่งเป็นโครงการในยุโรป ซึ่งเป็นโครงการที่เราจะปลูกพืชบนพื้นที่ดาดฟ้า โดยโครงการนี้เนี่ยเกิดเป็นประมาณ 10 ปีแล้ว โดยเราก็จะนำมาปรับใช้กับพื้นที่ในประเทศไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะ
สมมติฐานนะครับ Sky Forest ทำให้ภายในเมืองมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น โดยต้นไม้ที่เพิ่มมากขึ้น จะช่วยลดปัญหาอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นจากภาวะโลกร้อน ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองลดลง นอกจากนี้ Sky Forest ยังเป็นการกรองอากาศในเขตเมืองให้สะอาดมากยิ่งขึ้น
สำหรับวิธีการนะครับ โดยวิธีการที่เราจะดำเนินการ Sky Forest คือการออกกฎหมายครับ โดยจะขอเรียกกฎหมายตัวนี้ว่า
พระราชบัญญัติดาดฟ้าสีเขียว
ครับ สาระสำคัญคือกฎหมายนี้จะบังคับใช้กับสิ่งปลูกสร้าง อาคารสูง อาคารขนาดใหญ่พิเศษ อาคารชุมนุมคน และโรงมหรสพ โดยให้มีปริมาณพื้นที่ต้นไม้ต่อพื้นที่ของอาคารบริเวณฐานอย่างน้อย 50% โดยพิจารณาจากภาพถ่ายทางอากาศ โดยจะบังคับใช้ใน 2 เงื่อนไขคือ 1. สำหรับอาคารที่เข้าเกณฑ์ ซึ่งถูกสร้างแล้ว อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ดัดแปลง ซ่อมแซม หรือรื้อถอน จำเป็นต้องทำ EIA เพื่อศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นไปได้ในการปลูกต้นไม้บนอาคาร ยื่นแจ้งต่อเจ้าพนักงานภายใน 2 ปี นับแต่ที่ประกาศใช้กฎหมายตัวนี้ มิเช่นนั้นเจ้าหน้าที่จะมีอำนาจในการรื้อถอนอาคารนั้นๆครับ หลังจากทำ EIA และแผนต่อเจ้าพนักงานแล้ว ผู้ครอบครองอาคารตามเงื่อนไขจำเป็นต้องปรับปรุงอาคาร เพื่อให้มีต้นไม้บนอาคารภายใน 2 ปี หลังจากการทำการยื่น EIA ต่อเจ้าพนักงาน มิเช่นนั้นเจ้าพนักงานก็มีอำนาจในการสั่งรื้อถอนอาคารดังกล่าว โดยมีข้อยกเว้นสำหรับอาคารที่หลังจากการทำการยื่น EIA ต่อเจ้าพนักงานแล้ว พบว่าการปลูกต้นไม้อาจส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม หรือโครงสร้างทางวิศวกรรมของอาคาร ไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้ 2. สำหรับอาคารที่กำลังถูกสร้าง ดัดแปลงจำเป็นต้องมีการวางแผนเพื่อปลูกต้นไม้บนอาคาร โดยให้เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายนี้ เพื่อยื่นต่อเจ้าพนักงาน มิเช่นนั้นจะไม่สามารถอนุมัติแบบแปลนหรือการก่อสร้างได้
โดยในทุกๆ ปีจะมีการตรวจสอบอาคารที่สามารถปลูกต้นไม้ได้ ว่าสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนได้หรือไม่ หากพบว่าปฏิบัติล่าช้า เจ้าของอาคารสามารถขอขยายเวลาในแต่ละขั้นได้มากที่สุด 2 ครั้ง โดยจะแบ่งเป็นครั้งละ 6 เดือน และหากไม่มีการแจ้งภายในเวลาที่กำหนด เจ้าพนักงานสามารถบังคับรื้อถอนอาคารได้ โดยต่อไปจะเป็นสิทธิประโยชน์ โดยจะแบ่งตามอาคาร อาคารที่เริ่มการก่อสร้างก่อนการบังคับใช้กฎหมาย สามารถแจ้งความจำนงเพื่อลดหย่อนภาษี โดยสามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนของเงินที่ดำเนินการไป โดยแบ่งการลดหย่อนภาษี เป็นระยะเวลา 10 ปี และสำหรับอาคารที่ก่อสร้างหลังจากการบังคับใช้กฎหมาย เจ้าของอาคารสามารถแจ้งความจำนงเพื่อลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 50% ของเงินที่ใช้ดำเนินการ โดยเจ้าของอาคารสามารถแบ่งการลดหย่อนภาษีได้ 5 ปี
ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็จากการทำโครงการ Sky Forest ก็จะมีพื้นที่สีเขียวภายในเมืองเพิ่มมากขึ้น เมืองมีทัศนียภาพที่ดีขึ้น อากาศในเขตเมืองสะอาดมากขึ้น อุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองลดลง ผู้คนมีความรักและก็เกิดความหวงแหนต้นไม้มากยิ่งขึ้น เกิดจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะเป็นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ